ป๊อกอีกแล้วครับ นึกว่ากระสูบเป็นชะโดป๊อกนะครับตัวนี้ กระสูบครับผม
เลยนะครับเหรอ
มงกุล กล้องใกล้ๆแล้ว สนุกแบบนี้ครับ ก็สวัสดีครับ มาพบกับผมนะบอมยามาโต้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อ่างแม่สันนะครับ ครับ วันนี้ก็หลักๆก็จะมาตกปลาหมอช้างเหยียบนะครับด้วยคันไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ ตั้งใจมาเอาหมอช้างเหยียบครับหมอตะกับนะครับ ครับผม แล้วก็จะไล่เลาะตีเหยียบปอมหาชะโดหากระสูบดูนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำแม่สันนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามชมนะครับ วันนี้จะหมานหรือเปล่านะครับ ครับ ไปชมมาเลยครับ กระสูบ ลูกเลยลูกที่หายเลย แหนเลย หนาว นี่ล็อก เรียบร้อยครับ เป็นไอ้โดป๊อกนะครับโอ้นึกว่ากระสูบ ได้ลูกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแม่ทีหลังนะครับโอ้โห ก็แม่สันก็ชะโดหดหายไปเยอะนะครับ ดีใจที่มีลูกมันครับ จัดกบชั้นต้อมนะครับตัวนี้ก็หมานๆก่อนนะครับครับปล่อยไปก่อนครับ ไป เฮ้ย หมุนเจ้าน้อยแม่นากินโดนโดนโดนท้ายมัน กระสูบครับกระสูบ นี่ครับกระสูบนะครับ ผม ใช้สปูนนะครับสปูน นี่ครับ สวยๆนะครับ กระสูบครับผม แน่นอนครับ โดนโดน โดนครับโดน โดนโดนแล้วพ่อโดนแล้วโอ้โหเป็นโดป๊อกนะครับตัวนี้ก็กบช่างต่ำนะครับ6 เซน โอ้โหมือพ่อครับ ปลาเกียร์ครับพ่อบอกครับใส่นี้ไปแก้มเหล้านะครับกับแก้มนะครับ ปลาเกียร์ครับปลดกันครับปลด ครับผมชมต่อครับ เอาละ เรียบร้อยครับ มาครับตอนแรก เล็กนิดเดียวครับผม มา มานะครับมารักจับนะครับ ครับผม โจด้านในเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยว โอ้ย เอาละ เอาละ นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้ มาแล้ว ครับ พ่อครับ เอา ก็จะแอบในป่าครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ครับ เห็นหรือเปล่า โอ้โห มาครับ ดู ใหญ่ไหมครับ เอา พ่อวัดมือหน่อย วัดมือให้ชมหน่อยครับ นี่ครับ เอา นี่ครับ เท่าฝ่ามือครับตัวนี้ นี่ครับ ชัดเจนครับผม เอาแล้ว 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 บื้อ โอ้โห โอ้โห มาครับ พ่อโดนอีกแล้วครับ สนุกแบบนี้ครับ ครับ เอาแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อือหือ นี่แหละครับ นี่แหละครับ สีสันของหมอช้างเหยียบหรือหมอตะกรับนะครับ นี่ครับ สีสันก็สนุกแบบนี้นะครับ ครับผม เอาแล้ว ตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้โห พ่อโดนอีกแล้วครับ เพี้ยเลยครับ เพี้ยเลย มีตัวก็มีเยอะครับ เป็นฝูงเลยครับ เนี่ยครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เนี่ย เอาแล้ว พ่อเอาแล้ว โอ้โห โอ้โห โดนอีกแล้วครับ ง่ายๆ นะครับ กับแกล้มได้ กับข้าวดีนะครับ ครับผม ชมต่อไป ครับ ก็ผักตบชวาครับ ยอดสวยครับ เดี๋ยวไปกับน้ำพริกนะครับ พักเที่ยงนะครับ ก็ปลาหมอตะกรับนะครับ หมอช้างเหยียบก็ได้ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วก็กินข้าวกันก่อนนะครับ ครับ วันนี้กับข้าวที่ห่อมาก็แป้งนมหมูนะครับ น้ำพริกแมงดานะครับ นี่แล้วผักสดๆ นะครับ จากอ่างครับผม ก็จะได้นะครับ นี่ครับ กับพ่อสองคนครับวันนี้ ครับ กินข้าวกันนะครับ คือมีหมอนยับ
อยู่ได้หมด แค่ปีที่กว่ามาคำเดียวยังได้นะครับเหรอ
มงกุล
ได้น่ะ นอนอยู่
มดโมงโมงแล้วได้ ครับก็ทานข้าวเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาตกหมอตะกับแถวแถวริมฝั่งดูนะครับ ตกแล้วก็ไล่ตีเหยื่อครับเดี๋ยวก็จะกลับนะครับวันนี้ครึ่งบ่ายก็ร้อนนะครับเมื่อเช้าก็ฝนตกด้วยนะครับไม่รู้ตกมายังไงครับผมก็ติดตามชมต่อไปนะครับ ครับผม
ขึ้นตั้งเลย
กินโฮดเลยเนาะ เอาเนาะโดนแล้วครับโดนแล้วโอ้โห โดนแล้วครับเดี๋ยวนะครับ ครับผมสนุกเลยครับรอบบ่าย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหท่าทางมีไซส์ครับ เอาเอา เอาเอาติดครับ ติดครับ ดากมาเลย นี่ครับ ไซส์อยู่นะครับ ดูครับอ้าวอีกหนึ่งครับผม เนี่ยครับย้ายไม้มาครับอยู่รกครับปีนี้ ป่ามายราบ โดนแล้วครับโดนแล้วโอ้โห โดนนะครับโดนแล้วรอบบ่ายครับรอบบ่าย ผม ตกง่ายๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวชมต่อไปครับ ครับก็วันนี้ทริปอ่างแม่สันนะครับนี่ครับ กับการตกหมอตะกับนะครับนี่โดยเบ็ดไม้ไผ่ครับ แน่นอนครับ ตัวเบ็ดที่ใช้ก็ตัวเบ็ดยาโมโตอิซุมะไอนะครับและ ยาโมโตชินุนะครับ ครับมาดูผลงานที่ได้ครับ ขอกเลยครับนี่ครับผลงานที่ได้หมอตะกับนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำแม่สันนะครับ นี่ ประมาณ70ตัวครับได้อยู่ครับ ก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ก็นี่ครับฝ่ามือฝ่ามือเลย โอ้มีหลายไซส์ครับ ครับผม ครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามนะบอมยาโมโต้ด้วยนะครับ แล้วรอบหน้าจะหมายไหนทริปไหนก็เดี๋ยวรอชมกันครับติดตามไว้เลยครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับผม